สวัสดีเพื่อนชาวไผ่ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดูไผ่บงหวาน ไผ่หวานเมืองเลยหวานกินดิบนะครับ ต้นตระกูลมาจากเมืองเลยนะครับ อันนี้ หุ่นทรงสวยนะครับ กิ่ง แขนง ข้างด้านล่างน้อยนะครับ มี ปลูกปลูกไว้หลายกอครับ สักสี่ร้อยกอนะครับสามงาน อันนี้ ทรงสวย ดูดีนะครับ ไม่ต้องตัดแขนงด้านล่างนะครับ นี่ปลูกปีกว่าๆนะครับดูหน่อความดกของหน่อนะครับกอใหญ่นี่ขนาดตัด น่าจะ ตัดออก ยี่สิบสามสิบต้นแล้วนะครับ นี่นะครับที่ตัด อันนี้ที่เหลือไว้ ไว้เพื่อจะขุดขยายพันธุ์นะครับ ดูมีหลายกอนะครับ อันนี้สวยครับสวย น่าปลูกนะครับ แขนงน้อย ง่ายต่อการ ตัดแต่งนะครับ ไม่ต้องแต่งเยอะนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะมีแขนงด้านล่างน้อยนะครับ มีบางกอที่ไม่ผ่านนะครับมีแขนงเยอะแต่ก็ นิดหน่อยนะครับ กอนี้น่าจะเป็นไผ่บงหวานบงขมนะครับบงจักตอก มารวมๆกันนะครับ ตอนนี้เป็นบงหวานนะครับ ครับรับชมแค่นี้ก่อนครับเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสั่งซื้อพันธุ์ไผ่จาก ย่าน้องไผ่ปู่น้องไผ่ครับ อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับอำเภอวังทอง ถนนสายพิษณุโลกหล่มสักนะครับกิโลเมตรที่สี่สิบสามนะครับ โทรติดต่อมาได้นะครับศูนย์ แปด หก เจ็ด สาม สี่ สาม ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ห้า หก ห้า เก้า หนึ่ง เก้านะครับ ครับรับชมกันแค่นี้ก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับ